สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามสถานีวิทยุ จุฬาเรดิโอพลัสอยู่ในขณะนี้นะครับ พบกับผม วิชาญช่วยชูใจนะครับวันนี้ผม จัดรายการ สดนะครับ จากอำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับวันนี้เนี่ย ผมอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ สภาพนะครับสภาพดินฟ้าอากาศนะครับที่สงขลา ในขณะนี้เนี่ย นะครับ ฟ้าใส นะครับแดดดี แต่ภาคใต้แต่สงขลาเนี่ย ไม่แล้งจนเกินไปนะครับยังคง มีฝน ตกลงมา เป็นระยะระยะนะครับให้พอได้ชุ่มชื้นนะครับ ไปที่ภารกิจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับผลการปฏิบัติการฝนหลวง เมื่อวานนี้นะครับประจำวันที่30สิงหาคม 2566 มีการปฏิบัติการฝนหลวง2หน่วยปฏิบัติการ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนครสวรรค์ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดชัยนาท จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสระบุรีจังหวัดลพบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ พื้นที่ลุ่มรับน้ำ บริเวณเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี อ่างเก็บน้ำกระเสียวอ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว อ่างเก็บน้ำ ในจังหวัด อุทัยธานีนะครับอ่างเก็บน้ำ ในจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็หน่วยปฏิบัติการฝนหลวง สุรินทร์นะครับ ทางสุรินทร์เนี่ย มีฝนตกเล็กน้อยนะครับบริเวณ พื้นที่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เป็น ข้อมูลนะครับนี่เป็น เขาเรียกว่า การ ขยับ แก้ปัญหา ให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับของ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ วันนี้เราจะไปคุยกับ นายแทนไทย พลหารนะครับผอ.ศปช.นะครับนี่อยู่ทางอีสานล่างนะอยู่ที่ ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับท่านผู้อำนวยการแทนไทย พลหารนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับครับผมได้ยินไหมครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ท่านผู้อำนวยการครับผม ได้ยินชัดเจนท่านผู้อำนวยการครับผม
ครับผม
วิชาญช่วยชูใจนะครับท่านผู้อำนวยการตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสงขลาผมอยู่ที่ภาคใต้ที่สงขลาเนี่ยอากาศ ร้อนแต่ก็มีฝนตกทุกวันนะครับภาคใต้เนี่ยฝนตก สม่ำเสมอตกทุกวัน
ครับ
ท่านผู้อำนวยการแนะนำตัวเองหน่อยตอนนี้ท่านผู้อำนวยการอยู่ที่จังหวัดไหนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ไหนสภาพ แล้งร้อนฝนตกเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้อำนวยการเชิญครับ
ครับครับได้ครับครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมนายแทนไทยพลหารครับ ก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับผมก็ ในส่วนศูนย์ของเราก็รับผิดชอบทั้งหมด10จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับก็จะได้แก่ ชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาครับ
ครับตอนนี้สภาพอากาศ โดยภาพรวมฟ้าฝน ในพื้นที่จังหวัดที่ท่านผู้อำนวยการรับผิดชอบอยู่เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างครับล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับล่าสุดก็ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะพอมีกลุ่มฝนเข้ามาในพื้นที่ครับ ตอนนี้เราก็มีการตั้งหน่วยปฏิบัติการ ที่จังหวัดสุรินทร์ครับหนึ่งหน่วยด้วยกันแล้วก็ในพรุ่งนี้ครับเราก็จะมีการตั้งหน่วยเพิ่มเติมที่จังหวัดนครราชสีมาครับ โดยสภาพอากาศโดยรวมตั้งแต่ก่อนตั้งหน่วยก็ฝนทิ้งช่วงมาสักระยะหนึ่งครับ หลังจากเราตั้งหน่วยเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมก็เริ่มที่จะทำปฏิบัติการฝนหลวงได้แล้วก็มีฝนตกในพื้นที่ครับ
ครับ ท่านผู้อำนวยการครับ ในช่วงฤดูนี้นะครับในช่วงฤดูนี้เนี่ย
ครับผม
ปกติแล้วเนี่ยสถานการณ์ฟ้าฝน ทางอีสานล่างที่ท่านผู้อำนวยการรับผิดชอบอยู่เนี่ย ปกติในช่วงนี้สถานการณ์ฟ้าฝนเนี่ยเป็นอย่างไรในหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้เนี่ยสถานการณ์ปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้งน้อยกว่าปีก่อนๆหรือว่าแล้งมากกว่าปีก่อนๆภาพรวมเป็นอย่างไรครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับโดยภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับก็ ในช่วงเดือนสิงหากันยานี้ก็โดยปกติแล้วครับถ้าเป็นโดยช่วงปกติก็จะมีฝนเข้ามาเป็นระยะระยะครับ ก็สำหรับในปีนี้ครับก็ลักษณะของสภาพอากาศเนี่ย มีปริมาณฝนที่ โดยรวมก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าค่าปกติครับโดยเฉลี่ยนะครับก็จากผลการ ตรวจวัดทางวัดน้ำฝนของกรมอุตุก็รายงานว่ามีฝนตกที่ปริมาณต่ำกว่าค่าปกติครับประมาณร้อยละ 5 ถึงร้อยละ 10ครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบที่มีฝนที่ไม่ค่อยตกตามเกณฑ์เท่าไหร่ก็จะอยู่ที่ทางด้านทิศตะวันตกของภาคครับจะอยู่ทางด้านจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็สุรินทร์บางส่วนครับ
ครับ ท่านผู้อำนวยการครับวิถี ก็เรียกว่าวิถีชีวิตของพี่น้องที่จำเป็นต้องใช้น้ำ ที่จำเป็นต้องใช้ฝนเนี่ยในพื้นที่ อีสานล่างนะครับในพื้นที่จังหวัดที่
ครับ
ท่านผู้อำนวยการรับผิดชอบเนี่ยพื้นที่เกษตรส่วนใหญ่ จะเป็น เขาเรียกว่าเกษตรประเภทไหนกันบ้างแล้วก็ จังหวัดไหนบ้างที่ใช้น้ำปริมาณเยอะขาดไม่ได้เลยหรือว่าโดยภาพรวมเป็นอย่างไรครับ
ครับโดยภาพรวมของพื้นที่การเกษตรของ อีสานล่างครับที่เรา ก็ทั้ง10จังหวัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ครับจะเป็นนาข้าวนะครับนาข้าวแล้วก็จะมีพืชไร่ที่เป็นอ้อยมันสำปะหลังครับที่อยู่ทางด้านแถบจังหวัด นครราชสีมาชัยภูมินะครับแล้วก็มีบุรีรัมย์เป็นบางส่วนครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็พื้นที่ทั้งหมด ประมาณ70%ขึ้นไปครับอาศัยน้ำฝนธรรมชาติอย่างเดียวครับ ซึ่งที่เหลือก็จะมีระบบโครงการชลประทานอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน30%ครับ แต่พื้นที่ก็ต
ครับ ท่าน้
องการปริมาณน้ำฝนก็ ต้องอาศัยน้ำจากฝนอย่างเดียวครับที่จะทำการเกษตรในพื้นที่นาข้าวที่ต้องการณขณะนี้ด้วยครับ
ครับ แผนแก้ปัญหาแผนแก้วิกฤตนะครับที่ท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้มอบหมายได้สั่งการนะครับไปยังท่านผู้อำนวยการที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมามาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย แผนสั่งการเป็นอย่างไรแผนปฏิบัติในพื้นที่เป็นอย่างไร ผลสรุปของการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับได้ผลมากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับท่านผอ.ครับ
ครับก็ตั้งแต่วันที่ 20 นะครับก็ได้รับ การสั่งการจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับแล้วก็ทางด้านท่านอธิบดีก็สั่งการมายังกองปฏิบัติการฝนหลวงให้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์ครับก็สำหรับการบินปฏิบัติการก็ให้เน้นบริเวณทางด้านทุ่งกุลาร้องไห้ครับซึ่งเป็นแหล่งข้าวปลูกข้าวหอมมะลิที่ใหญ่ที่สุดนะครับและมีชื่อเสียงนะครับก็จากการปฏิบัติการของหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์ครับก็ได้ขึ้นบินตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นมาครับก็ทำให้มีฝนตกในพื้นที่ครับก็กระจายครอบคลุมในพื้นที่ทุ่งกุลาก็สามารถที่จะ ช่วยให้ข้าวครับที่ได้รับน้ำก็สามารถที่จะมี เรียกว่ายืนต้นได้อยู่ครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือต่อไปในอนาคตอีกครับแต่ว่าน้ำในนาข้าวก็ยังต้องการน้ำอีกค่อนข้างที่จะมากเหมือนกันเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยยังไม่ได้ขังในกระทงนาครับเพราะฉะนั้นก็จะมีบางพื้นที่ที่ยังต้องการให้ปฏิบัติการฝนหลวงแล้วก็มีน้ำเติมเข้าไปในนาครับผม ในส่วนของพื้นที่พืชไร่ครับก็จะอยู่บริเวณทางด้าน นครราชสีมานะครับซึ่งเป็นการปลูกข้าวโพดซะส่วนใหญ่ก็บางพื้นที่ก็ ยังคงต้องการน้ำอยู่ครับในช่วงนี้ ครับ
ครับ ท่านผู้อำนวยการครับ ปัญหาหรือว่าอุปสรรค ในการ ทำฝนหลวงนะครับหรือว่าความพร้อมความไม่พร้อม หรือว่าการขาดแคลนนะครับอะไรบ้างครับองค์ประกอบอะไรบ้างปัจจัยอะไรบ้าง ที่เป็นปัญหาในการทำฝนหลวงบ้างนะครับทั้งในส่วนของที่เป็นธรรมชาตินะครับทั้งในส่วนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติหรือว่าในส่วนของ ฝนหลวงเองของกรมฝนหลวงเอง อุปกรณ์ครบหรือไม่เป็นอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับ ในส่วนของปัญหาอุปสรรคก็เอาเรื่องของธรรมชาติครับก็โดยส่วนใหญ่ช่วงนี้ครับก็ จะมีลักษณะของปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนีโญนะครับก็จะเป็นลักษณะของ ความชื้นหรือว่าเม็ดน้ำในบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำกว่าปกติครับ ทำให้ ในช่วงนี้ก็จะมีปริมาณฝนที่ ตกน้อยลงหรือว่าการก่อตัวของเมฆเนี่ยอาจจะยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง ทำการที่จะ ก่อสร้าง สร้างเม็ดเมฆสร้างกลุ่มเมฆเพิ่มเติมโดยการไปกระตุ้นให้เกิด กลุ่มเมฆขึ้นนะครับในพื้นที่แล้วก็ทำการเลี้ยงเพื่อจะให้มีฝนตกในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาติและอีกอย่างหนึ่งก็ลักษณะของท้องฟ้าที่ มีการคลุมด้วยเมฆชั้นกลางชั้นสูงก็ทำให้เป็นอุปสรรคที่แสงแดดที่จะส่งกระทบ มายังพื้นโลกเนี่ยทำให้ไอน้ำไม่สามารถที่จะลอยตัวและก็กลั่นตัวเป็นเม็ดเมฆได้อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งครับในช่วงนี้ ครับ ในส่วนของปัญหาของ เรื่องของการบินก็ตอนนี้ของกรมฝนหลวงก็เตรียมพร้อมครับสถานการณ์เจ้าหน้าที่เครื่องบินก็พร้อมปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ครับ ก็จะมีเรื่องของสภาพอากาศครับที่ยัง อาจจะมีบางวันที่ไม่สามารถขึ้นบินปฏิบัติการได้ครับแต่เราก็ติดตามตลอดทั้งวันครับ
ครับ ถ้า อยากให้เขาเรียกว่าอยากให้ ฝากบอกอะไรถึงท่านอธิบดีนะครับในฐานะที่เป็นผู้บริหารระดับสูงของ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับในฐานะผู้สนับสนุนการทำงานในพื้นที่เนี่ยนะครับอยากจะฝากอยากจะบอกอะไรกับท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรบ้างไหมครับ
อ๋อครับเจ้าหน้าที่ก็สนับสนุนการปฏิบัติงานของเราอย่างเต็มที่ครับก็ อยากให้ท่านหางบประมาณเพิ่มเติมให้เยอะๆเพื่อที่เราจะได้บินได้อย่างเยอะๆอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ ท่านผู้อำนวยการครับ อีสานล่างเนี่ย ถ้าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศลมฟ้าอากาศที่แล้งฝนกาดน้ำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยถ้ามองไปในอนาคตเนี่ยมันจะยาวไปถึงเดือนไหนครับฝนจึงจะกลับมา ตกตามฤดูกาลตามปกติอีกเนี่ยมีช่วงว่างเว้นฝนที่เป็นวิกฤตแล้งอยู่เนี่ยยาวไปถึงช่วงไหนอย่างไรครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับ ในช่วงนี้ลักษณะของฝนก็เริ่มที่จะมีตกเข้ามาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็แต่ว่าลักษณะของที่กล่าวถึงในเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโยครับซึ่งตอนนี้ ลักษณะของการพยากรณ์ก็คือว่าปีหน้าจะเกิดเอลนิโยแน่นอนครับก็เลยทำให้คาดการณ์กันว่า ลักษณะของฝนเนี่ย ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะตกต่ำกว่าปกติครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีฝนตกลงในพื้นที่ไหนก็ต้อง ให้ชาวบ้านได้เก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะถึงนี้ครับ
ครับ ท่านผู้อำนวยการครับ ในส่วนของ ภาคประชาชนพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เขามีส่วนรับรู้ไหมครับว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยพยายามแก้ปัญหาวิกฤตให้กับพี่น้องประชาชนพยายาม ส่งเครื่องบินขึ้นไปทำฝนหลวงนะครับ เพื่อช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ภาคประชาชนชาวบ้านเกษตรกร มีโอกาสได้รับรู้ไหมครับเขารับรู้ไหมหรือว่าถ้ารับรู้เนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชนเขาแสดงออกแสดงความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับสำหรับประชาชนชาวบ้านครับก็ได้รับฟังครับแล้วก็ติดตามการรายงานการบริการของกรมฝนหลวงและการพิเศษก็จะมีทั้งทางวิทยุนะครับในช่วงเช้าประมาณ 7:26 น.ครับก็จะ มีการสรุปผลการบริการแล้วก็ คนที่ร้องขอฝนก็จะมีการโทรประสานงาน มายังศูนย์บริการต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับทั้ง7ศูนย์นะครับรวมถึงการรับฟัง ผ่านทาง ช่องทาง Facebook นะครับ ของกรมฝนหลวงและการเกษตรก็สามารถที่จะ ร้องขอรับบริการฝนหลวงทางนั้นได้ครับก็ทำให้เรามีข้อมูล ในส่วนของการขอรับบริการฝนหลวงว่าตรงไหนที่ ยังต้องการฝนอยู่ครับเพื่อจะประมวลผลแล้วก็นำมาวางแผนปฏิบัติการช่วยเหลือครับ
ครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการมากๆนะครับถือว่า ท่านผู้อำนวยการ แทนไทยพลกล้าเนี่ยนะครับเป็นผู้อำนวยการที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นหัวใจของภาคอีสานเลยนะครับในการรับมือแก้ปัญหา ภัยแล้งในการทำฝนหลวงถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญของภาคอีสานนะครับก็ให้กำลังใจท่านผู้อำนวยการนะครับให้ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ประสบวิกฤตนะครับด้วยความราบรื่นนะครับเกิดความสุขกับพี่น้องประชาชนทั่วพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ฟังครับก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับรายการ วิทยุจุฬาเรดิโอพลัสนะครับรายการทัวร์ Thangthai นะครับเราร่วมมือกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับประชาสัมพันธ์ ภารกิจ ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมากขึ้น กรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีเพจนะครับเพจบน Facebook เนี่ย ชื่อเพจว่ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ท่านสามารถที่จะ เข้าไปดูความเคลื่อนไหว เข้าไปดูรายละเอียดนะครับหรือว่า แจ้งข้อมูล ต่างๆเข้าไปได้นะครับนี่ล่าสุดกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ได้โพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาบนเพจของกรมฝนหลวงนะครับมีการประชุมสัมมนาตอดบทเรียน ติดตามประเมินผลการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อม รองรับสถานการณ์เอลนีโญนะครับมีการประชุมตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะครับจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ถ้าใครอยากจะเข้าไปฟังก็ลองไปกดนะครับติดตาม กดถูกใจ เพจของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้เลยนะครับมีข้อมูลมากมายนะครับให้ท่านได้ติดตามกันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หาดใหญ่ วันอาทิตย์นี้เนี่ยผมจัดกิจกรรม ท่องเที่ยวชุมชนนะครับถ้าหากว่า ท่านผู้ฟังท่านใดนะครับสนใจอยากจะไปท่องเที่ยวชุมชนที่จังหวัดสงขลานะครับวันอาทิตย์นี้เนี่ยผมไปกินทุเรียนเวียนควนนะครับอยู่ที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา ขับรถขึ้นควน ไปกินทุเรียนนะครับถ้าใครสนใจอยากจะลงมาร่วมสนุกสนานด้วยเนี่ยมาจากกรุงเทพก็ได้นะครับเบอร์ไลน์ของผมก็ 098 678 4774 นะครับ 098 678 4774 ช่วงนี้เนี่ยภาคใต้อากาศยังดีนะครับช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ย2 เดือนนี้เนี่ยภาคใต้น่าเที่ยว อากาศดีนะครับฝนก็ตกลงมาบ้างเป็นระยะระยะให้ชุ่มฉ่ำนะครับไม่ร้อนแห้งแล้งจนเกินไปนะครับผลไม้ก็ยังมีให้กินเยอะในภาคใต้แต่ถ้าไปพฤศจิกาแล้วเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นฤดูฝนของภาคใต้นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก ที่รับมรสุมลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะทำให้ฝนตกภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยเยอะนะครับในเดือนพฤศจิกายนภาคใต้ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็เป็น ไม่ใช่ฤดูที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวชุมชนนะครับเพราะว่าฝนจะตกมากนะครับแต่ว่าธันวาเป็นต้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะ ท่องเที่ยวชุมชนได้อีกนะครับยาวเลยคราวนี้ก็ตั้งแต่ธันวาไปจนถึงตุลาเที่ยวได้ตลอดเลยนะครับภาคใต้เนี่ยฝั่งตะวันออกนะครับท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเที่ยวได้สบายๆวันนี้หมดเวลาครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ